การจัดการเรียนรู้ Coding ประเภท Unplugged Coding หน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการที่มีเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้เรื่องนาข้าวรอบบ้านฉัน จัดทำโดยนางสาวอังค์วรา สมดี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่ง การจัดการเรียนรู้ Coding หน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการที่มีเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้เรื่องนาข้าวรอบบ้านฉัน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ เป็นการจัดการเรียนรู้หนึ่งที่ได้เชื่อมโยงสภาพบริบทของสถานศึกษา และสภาพแวดล้อมของชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่ ผ่านการจัดการเรียนรู้ที่มีเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้เกิดทักษะการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยมีกระบวนการในการพัฒนาในการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง การวิเคราะห์สภาพบริบทของสถานศึกษา มีผลการวิเคราะห์ดังนี้ จุดแข็งด้านผู้เรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ซึ่งมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับชาติ มีมารยาท มีคุณธรรมจริยธรรม มีความภูมิใจในท้องถิ่น สามารถร่วมกิจกรรมของชุมชนได้เป็นอย่างดี ด้านครูผู้สอนได้รับการพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ จนเกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงด้วยวิธีการที่หลากหลาย จากการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้านการบริหาร มีแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดรับกับเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สถานศึกษาได้กำหนดไว้อย่างชัดเจน มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ผ่านนวัตกรรมการบริหารการศึกษา เอส โฟร์ ที เอช Model มีหลักสูตรสถานศึกษาที่ทันสมัย หลักสูตรท้องถิ่นที่สอดคล้องกับสภาพบริบทของสถานศึกษา ด้านสถานศึกษา มีสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด ไอ ซี ที ศูนย์ ยูโซเน็ต ที่มีความพร้อมในการพัฒนาผู้เรียนและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สภาพชุมชนโดยรอบบริเวณโรงเรียนมีลักษณะเป็นชุมชนแบบชนบท ตั้งอยู่บนพื้นที่ราบ ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร จึงมีแหล่งเรียนรู้ชุมชนที่เกี่ยวข้องกับการทำการเกษตรที่หลากหลาย ด้านโอกาส ผู้เรียนสามารถพัฒนาทักษะต่างๆได้อย่างรอบด้าน เช่นทักษะการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนผ่านห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์และศูนย์ยูโซเน็ต ด้านครูผู้สอนได้รับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจากหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานอื่นๆ ด้านการบริหารสามารถบริหารงานที่สอดคล้องกับการบริหารงานเชิงรุกได้ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนได้รับการสนับสนุนด้านทรัพยากรบุคคล งบประมาณจากชุมชนและหน่วยงานอื่นๆ แรงบันดาลใจนักเรียนทุกคนมีความแตกต่างกัน และทุกคนสามารถพัฒนาได้ โดยมีการวัดและประเมินผลที่หลากหลายตามสภาพจริง ครูผู้สอนมีนวัตกรรมทางการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ผลลัพธ์ นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัยจากแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมได้ ครูผู้สอนสามารถพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ ผ่านการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอง วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล พบว่าผลการวิเคราะห์ผู้เรียนด้านความรู้ ความสามารถและประสบการณ์ ความพร้อมด้านสติปัญญา ความพร้อมด้านพฤติกรรม ความพร้อมด้านร่างกาย และความพร้อมด้านสังคม สรุปได้ว่าผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อยมีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ตามศักยภาพของตนเอง สาม การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ครูผู้สอนได้ทำการศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา นำตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องมาวิเคราะห์และออกแบบหน่วยการเรียนรู้บูรณาการ ที่ได้จากการวิเคราะห์สภาพบริบทของสถานศึกษา การวิเคราะห์ผู้เรียนมาจัดทำเป็นหน่วยการเรียนรู้บูรณาการที่มีเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้เรื่อง นาข้าวรอบบ้านฉัน ซึ่งประกอบด้วยแผนการจัดการเรียนรู้ ห้า แผน ใช้เวลาในการจัดการเรียนรู้ หก ชั่วโมงดังนี้ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ หนึ่ง ข้าวนั้นสำคัญอย่างไร จำนวน หนึ่ง ชั่วโมง กรอบเนื้อหาการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ต แผนการจัดการเรียนรู้ที่ สอง เส้นทางนักสำรวจ จำนวน หนึ่ง ชั่วโมง กรอบเนื้อหา สร้างทางเลือกในการสำรวจข้อมูลโดยใช้ Google Map แผนการจัดการเรียนรู้ที่ สาม เครื่องมือนักสำรวจ จำนวน หนึ่ง ชั่วโมง กรอบเนื้อหา ออกแบบสร้างแบบสอบถามโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ สี่ นักสำรวจ จำนวน หนึ่ง ชั่วโมง กรอบเนื้อหา การสำรวจและรวบรวมข้อมูลตามแบบสอบถาม และแผนการจัดการเรียนรู้ที่ ห้า นาข้าวรอบบ้านฉัน จำนวน สอง ชั่วโมง กรอบเนื้อหา การนำเสนอข้อมูลที่ได้จากการสำรวจ โดยใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการนำเสนอข้อมูลอย่างเหมาะสม โดยมีจุดประสงค์ในการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เทคโนโลยีในการสืบค้น ออกแบบการเก็บรวบรวมข้อมูล และการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกข้าวของเกษตรกรรอบบริเวณโรงเรียน โดยเลือกวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล การนำเสนอข้อมูลให้ครบถ้วนเหมาะสม และมีความรับผิดชอบในการสืบเสาะเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูล การจัดกิจกรรมการเรียนรู้มีดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง ข้าวนั้นสำคัญอย่างไร กิจกรรมการเรียนรู้ ทบทวนการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ต จากสื่อการเรียนรู้ PowerPoint ประกอบการจัดการเรียนการสอน ให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมข้าวนั้นสำคัญอย่างไร โดยการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ต โดยมีครูเป็นผู้คอยแนะนำ นักเรียนนำเสนอข้อมูลที่ได้จากการทำกิจกรรมหน้าชั้นเรียน และร่วมกันสรุปกิจกรรมในการจัดการเรียนรู้
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เป็นภาพวิทยาการคำนวณนะคะ เราจะมาเรียนรู้หน่วยบูรณาการเรื่องนาข้าวรอบบ้าน เออทำไมเทคโนโลยีไปเกี่ยวกับนาข้าว แล้วทำไมเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับนาข้าว เดี๋ยววันนี้นะคะ ก่อนที่วันนี้เราจะได้คำตอบว่าทำไมต้องเราต้องเรียนรู้กันเรื่องนี้นะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปเรียน ครูให้ดูตรงนี้ก่อนนักเรียนเห็นไหมอันนี้อะไรเอ่ย
นาข้าว
นาข้าวที่ไหนเลย
หลังโรงเรียน
หลังโรงเรียนเออหลังโรงเรียนแล้วนักเรียนสังเกตไหม มัน นาข้าวแต่ละพื้นที่อ่ะ
ไม่เหมือน
แต่เก็บที่วิดีโอตั้งแต่แรกเลย นักเรียนดูที่ที่ครูแพนวิดีโอไปตั้งแต่แรกใช่ไหมคะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะ ปึ๊บ ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
น้ำท่วม
น้ำท่วมใช่ไหมข้าวไม่ค่อยขึ้นใช่ไหมคะอีกอันนึงข้าวขึ้นอุ้ยสวยงามใช่ไหมคะแสดงว่านาแต่ละที่มันก็เป็นยังไงกัน
ไม่เหมือนกัน
เออไม่เหมือนกันแล้ว
กิจกรรมที่สอง เส้นทางนักสำรวจ กิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมเส้นทางนักสำรวจ ใช้ภาพถ่ายทางอากาศในการระบุพื้นที่ที่มีการทำนา จากนั้นเขียนเส้นทางเพื่อใช้ในการสำรวจ พร้อมคำนวณระยะทางที่ใช้ โดยให้นักเรียนดูภาพเสมือนจริงจาก Google Map ประกอบการทำกิจกรรม กิจกรรมที่สาม เครื่องมือนักสำรวจ กิจกรรมการเรียนรู้ แบ่งกลุ่มนักเรียนเป็นสี่กลุ่มค่าความสามารถให้นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันออกแบบเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลจากคำถาม ประเด็นที่นักเรียนได้ร่วมกันคิดไว้ ซึ่งแต่ละกลุ่มสามารถหาตัวอย่างแบบสำรวจข้อมูล โดยใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูลได้ กิจกรรมที่สี่ นักสำรวจ กิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนแต่ละกลุ่มแบ่งหน้าที่ในการสำรวจข้อมูลตามเส้นทางการสำรวจ โดยนำแบบสำรวจที่จัดเตรียม เพื่อสำรวจเก็บรวบรวมข้อมูล และใช้เวลาว่างในการเก็บรวบรวมข้อมูล โดยสอบถามจากผู้ปกครองและญาติของนักเรียนเพิ่มเติมอีกคนละหนึ่งฉบับ กิจกรรมที่ห้า นาข้าวรอบบ้านฉัน กิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนแต่ละกลุ่มนำข้อมูลที่แต่ละกลุ่มรวบรวมได้ มาทบทวน วิเคราะห์ และออกแบบการนำเสนอข้อมูลที่มีอยู่ โดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel ในการออกแบบเพื่อนำเสนอข้อมูลในส่วนที่เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ และใช้แผนผัง Mind Mapping ในการนำเสนอข้อมูลที่ได้จากการสำรวจตามประเด็นคำถามของแต่ละกลุ่ม นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอรูปแบบการนำเสนอข้อมูลให้เพื่อนในชั้นร่วมกันอภิปราย ซักถามเสนอแนะ และสรุปการนำเสนอข้อมูลของแต่ละกลุ่ม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงการนำแก้ว สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมงคลคำแก้ว พวกเราตัวแทนกลุ่มข้าวสายรุ้ง วันนี้หนูจะมานำเสนอข้อมูลจากการสำรวจนาข้าวรอบบ้านค่ะ ที่ปลูกข้าวใช้การหว่านข้าว ปุ๋ยที่ใช้ หนึ่ง ปุ๋ยยูเรีย สอง ปุ๋ยโซเล่ สาม ปุ๋ยมูลสุก สี่ ปุ๋ยหม้อข้าว ห้า ปุ๋ยเคมีสูง หก ลิขิตสูง พื้นที่ที่ใช้ในการทำนา ตาน้อย หนึ่งไร่ ตาเตอะ สามไร่ หญ้าป้อม สี่ไร่ แม่น้ำ เจ็ดไร่ สุคำ สี่ไร่ ปัญหาที่พบ หนึ่ง หนูกัดต้นข้าว สอง ข้าวเป็นเพลี้ยง สาม ข้าวเป็นพยาธิ สี่ วัชพืช การแก้ปัญหา หนึ่ง ใช้ยาพ่น สอง ใช้ยากำจัดหนอน สาม พ่นยาฆ่าหญ้า สี่ พ่นยาฆ่าเชื้อ แผนภูมิข้อมูลต้นทุนผลผลิตจากการสำรวจนาข้าวรอบโรงเรียนของฉัน ชื่อเจ้าของนา ตาน้อย ต้นทุน ต่อไร่ หนึ่งพันบาท ผลผลิตต่อหนึ่งไร่ สองพันบาท กำไร หนึ่งพันบาท ตาเติบ ต้นทุนต่อไร่ หกร้อยบาท ผลผลิตต่อหนึ่งไร่ หนึ่งพันบาท กำไร หนึ่งร้อยบาท สุคำ ต้นทุนต่อไร่ หนึ่งพันแปดร้อยบาท ผลผลิตต่อหนึ่งไร่ สามพันห้าร้อยบาท กำไร หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท แม่น้ำ ต้นทุนต่อไร่ สองพันสามร้อยบาท ผลผลิตต่อหนึ่งไร่ หนึ่งพันแปดร้อยบาท ขาดทุน ห้าร้อยบาท หญ้าป้อม ต้นทุนต่อหนึ่งไร่ สามพันบาท ผลผลิตต่อหนึ่งไร่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กำไร หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สรุปแล้วมีทั้งกำไรและขาดทุน ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราสรุปกันนิดนึงนะคะว่าจากข้อมูลที่นักเรียนไปสำรวจมาใช่ไหมคะนักเรียนเห็นเป็นยังไงบ้าง ส่วนมาก เกษตรกรที่อยู่รอบๆบริเวณบ้านเรานี้ใช้วิธีการปลูกข้าวแบบไหนคะ
ว่า
ใช่ไหมคะแบบนาหว่านเนาะส่วนมากก็ต้นทุนการผลิตนี้จะไปหมดกับอะไรคะ
ปุ๋ย
หมดเออหมดกับปุ๋ยไปเยอะเนาะสังเกตนะใช้ปุ๋ยหลากหลายมากเลยใช่ไหมคะอ่ะทีนี้มาเลยต่อเนื่องมาที่ทำให้ต้นทุนและผลผลิตมันเป็นยังไงคะบางบางที่ก็ได้กำไรบางที่ก็เป็นยังไงคะ ขาดทุนนะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูกราฟที่ที่เพื่อนทำมานะคะที่ว่ามีขาดทุนใช่ไหมอ่ะตรงนี้ใช่ไหมคะที่ที่ทำมานะคะกลุ่มอะไรเอ่ยกลุ่มข้าวใส่ใส่รูใช่ไหมอ่ะนักเรียนจะเห็นนะคะว่าที่ทำมาคือตรงส่วนที่เป็นกำไรใช่ไหมคะถ้าส่วนที่เป็นกำไรต้นทุนกำไรตรงเนี้ย นักเรียนเลือกนำเสนอแบบอะไรคะแผนภูมิแท่งพอนักเรียนพอกลุ่มนี้คิดว่าเป็นยังไงทำไมถึงนำเสนอแบบแผนภูมิแท่ง
มันดูง่าย
ง่ายเออดูง่ายพูดถือว่าดูง่ายนะคะ แล้วมันทำให้เห็นชัดด้วยว่า พอมันเป็นขาดทุนปุ๊บมันจะสลับใช่ไหมคะจากข้างบนลงข้างล่าง
ข้างล่าง
ถามว่ากราฟอื่นๆทำได้ไหมทำได้หมดนะคะเพียงแต่ว่าข้อมูลที่นักเรียนเอามาในตอนนี้ของกลุ่มอื่นๆเนี่ยไม่มีใครที่เป็นยังไงคะขาดทุนส่วนมากจะเป็นยังไงคะ
ได้ ได้กำไร
ได้กำไรนะคะ แล้วที่มีแตกต่างอีกอันนึงนะคะ ก็คือกลุ่มของ กลุ่มนี้กลุ่มข้าวเหนียวทอดที่นำเสนอข้อมูลเป็นยังไงคะเป็นกราฟอะไร
กับเส้น
อ่าเส้นอ่ะเพราะฉะนั้นการนำเสนอข้อมูลที่มันเป็นรูปของ ของข้อมูลที่เป็นตัวเลขใช่ไหมคะและนักเรียนอยากนำเสนอข้อมูลให้เป็นแผนภูมิหรือเป็นกราฟนักเรียนสามารถทำได้โดยใช้โปรแกรมอะไรคะ อ่านักเรียนสามารถใช้การนำเสนอได้โดยใช้ Excel นะคะ แล้วไปที่อะไรคะ แผนภูมิใช่ไหมแผนภูมิแล้วนักเรียนสามารถเลือกได้ว่านักเรียนจะนำเสนอข้อมูลแบบไหนนะคะอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้ ก็ จบเรื่องหน่วยการเรียนรู้เรื่องนาข้าวรอบบ้านฉันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราไปพบกับกิจกรรมต่อไปสนุกๆใหม่นะคะค่ะวันนี้แค่นี้นะคะ เอาหัวหน้าห้องบอกชัดเลย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
ผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่ง ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ ทักษะกระบวนการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนและพร้อมสำหรับการเรียนรู้ในครั้งต่อไปเสมอ สอง ความพึงพอใจในผลการจัดการเรียนรู้ Coding ของนักเรียนและผู้ปกครอง พบว่านักเรียนมีความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้ Coding อยู่ในระดับพึงพอใจมากที่สุด มีค่าเฉลี่ย สี่จุดหกแปด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดหกสอง และผู้ปกครองมีความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้ Coding อยู่ในระดับพึงพอใจมาก มีค่าเฉลี่ย สี่จุดเจ็ดหนึ่ง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสองเก้า สาม การเป็นแบบอย่างที่ดี ได้มีการเผยแพร่การจัดการเรียนรู้ให้แก่ครูผู้สอนในโรงเรียนอนุบาลภูกามยาว ในการประชุมวิชาการของสถานศึกษา และมีการเผยแพร่ผลการจัดการเรียนรู้ Coding ผ่านช่องทางออนไลน์ YouTube